ผมใช้นี่อีกแล้ว Fluffy Tail นะฮะ นี่กดแป๊บเดียวตีแป๊บเดียวเท่านั้นฮะสามวิแค่สองคนน่ะ นี่ฮะ เอาละ บวกแล้วเจอเกิดจังหวะบวกครับ นี่เราพยายามอยู่ห่างๆนะ ให้เพื่อนๆเข้าไปบวกไป เราตี สวัสดีชาวโปเกมอนเทรนเนอร์อีกแล้วนะฮะ คลิปนี้เราจะมาดูกันสำหรับน้อง เอสเบิร์น นะฮะ หรือ Cinderace นะครับ เราจะเอามาป่ากันนะฮะ เป็นแนวป่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ไอเทมอะไร แล้วก็ใส่ skill อะไรกันนะสำหรับตอนนี้บอกเลยว่าเตะไม่ยั้งนะ ประตูฝั่งนั้นเนี่ยเป็นรูโบ <laughs> บอกเลยฮะ เป็นรูโบรัวๆแน่นอน โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนเริ่มเกมครับสำหรับของที่ผมใส่นะครับผม ผมจะใส่เป็น Laser Claw นะครับผม แล้วก็ Buddy Barrier แล้วก็ Master Band ฮะ เน้นในการโจมตีแล้วก็เผื่อคิดติด Critical สักนิดสักหน่อยนะ อันนี้ป่านะครับผม มาดูกันว่าน้องบันนี่ของเราหรือน้องกระต่ายของเราป่าไหวไหม และผมเลือกที่จะใช้ Fluffy Fluffy Tail นะ เพราะว่านี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดให้ดูนะฮะ มันทำให้ตีแรงมากๆเลยนะ คุ้มค่านะฮะ เพราะ Eject ผมคิดว่ามัน cooldown นานเกินไป อันนี้ดีกว่านะ ช่วยได้เยอะเลย Fluffy Tail นี่ดูฮะ กดปุ๊บ ตีแป๊บเดียวครับ โอ้โห น้องกระทิง โอ้โห เห็นไหมแรงไหม แรงเลยนะฮะ แรงเวอร์เลยครับผม ซึ่งไอ้นั้นเดี๋ยวมาคุยกันทีว่ามันได้ยังไงต่อ ตอนนี้ก็ทำเวลาฮะ คือสิ่งที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดคือถ้าเราป่าเนี่ย เราต้องเก็บสี่ตัวแรกให้เร็วครับ แล้วเราจะเลเวลห้าอ่า พอเลเวลห้าเนี่ยก็ไปช่วยเพื่อนได้แล้วนะครับผม โอเค นี่ฮะ หาจังหวะไว้ หาจังหวะดู นี่พอเห็นข้างบนนะฮะ ไปด้านซ้ายปุ๊บเรารีบเลยฮะ ปั๊บปั๊บโลสฟรีไป ทำแต้ม สิบหกแต้ม กูปราบเรียบร้อยครับผม ได้แต้มฟรีแล้วเพื่อนๆก็เอาพึ่งกันสบายเลยเห็นไหม แต่ต้องสังเกตดีๆนะ เพราะผมเพราะเพราะว่าผมเห็นป่าไปข้างล่างนะครับผม เมื่อกี้ก็เลยขึ้นมาข้างบนเพื่อทำแต้ม ตัวป่าต้องเน้นอย่างนี้แหละครับผม รวดเร็วรวดเร็วนะฮะ ถึงจะเป็น attacker แต่ก็สามารถเอามาป่าได้นั่นเองนะฮะ และนี่ฮะคือการที่เราฟาร์มป่านะฮะ พยายามฟาร์มให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่ฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่มีจุ้งหรือ lobster หรือปู หรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร เก็บไว้ให้เยอะที่สุด เราจะได้เวลเยอะนะฮะ ฝั่งนั้นก็ไม่ได้เวลนั่นเองนะ ก็ไปแย่งเลนอื่น เลนอื่นก็ได้เวลน้อยไป โอเค เมื่อช่วยเพื่อนเสร็จแล้วก็มาต่อฮะ และสังเกตว่าผมใช้ Fluffy Tail อีกแล้วนะฮะ กดไหม ไม่กดนะฮะ รออะไรกดสิ เออ นี่แป๊บเดียวเท่านั้น น้องวัวกระทิงก็หาย เดี๋ยวก็มาเกิดใหม่ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะ อย่า อย่าเห็นว่าฆ่าน้องเดี๋ยวน้องมาเกิดใหม่นะ โอเค จะเห็นว่าผมฟาร์มค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะ แล้วก็ได้เลเวลแล้ว อ่า แป๊บเดียวก็เจ็ดแล้วฮะ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะใช้ skill ใหม่แล้ว Pyro Ball ที่ผมเลือกใช้ Pyro Ball เนี่ย ข้อดีมันมีเยอะมากๆเลยนะฮะ ก็คือ อ่าใช้ skill เนี่ยยิงไปได้เลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องเลือกเล็งนะครับผม สแปมไปได้ และมันโดนได้เป็นหมู่คณะนะฮะ เนี่ยถ้าเรายิงไปอุ้ยเนี่ย เจ็บครับเจ็บ แต่ช่วยเอาพึ่งก่อนนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้คือมันใกล้เอาเต่าแล้วว่าสวยสวยแล้วตัวแรกไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ไม่น่าได้แล้วนะ ผมต้องกลับแล้วนะฮะ จริงๆเมื่อกี้ไม่น่าเข้าไปบวกเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ทันแล้วเนาะ อ่ะมาพูดถึง Pyro Ball กันต่อ คือ Pyro Ball ตัวนี้นะครับผม ดีมากนะ เพราะว่า มันโดนเป็นหมู่คณะเนาะ แล้วก็แรงค่อนข้างจะแรงเลยนะ ถ้าอีก skill หนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับโดยส่วนตัวเนาะ เพราะว่ามันต้องเข้าไปอ่ะ อันนี้มันอยู่ด้านนอกอ่ะทำ damage จากด้านนอกได้ ส่วนอีก skill หนึ่งคือ Flame Charge นะครับผม Flame Charge เนี่ยโอ้โหแจ๋วมากๆเลยนะฮะ อันอีกอันหนึ่งอ่ะมันเป็น skill ที่แบบให้เราเลี้ยงหลบบอลใช่ไหมแล้วก็เป็นอมตะชั่วครู่นะ แต่เนี่ยคือมันเหมือน eject ไงผมเอามาแทน eject แทนนะครับผม นะ เวลาเราอยากหนีหรืออยากเข้าบวกเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ Flame Charge เข้าไปได้นั่นเองนะฮะ โอเค คือป่าเนี่ยผมว่า Fluffy Tail ค่อนข้างจะดีกว่า Eject นะครับผม มันช่วยได้เยอะจริงๆนะทำให้ monster ป่าเนี่ยโดนเราตีแรงระยะเวลาชั่วครู่หนึ่งเนาะ นะฮะ โอเค จังหวะนี้เมื่อกี้ได้เต่านะครับ แต่เกาะผมหมดไปแล้ว แล้วก็เสียโรตอม ไม่เป็นไรฮะ นี่ดูฮะ อ่า ulti ไปแล้ว Buddy Barrier ช่วยนะฮะ อันนี้ ulti นี่แล้วก็รีบมา shoot สบายๆเลยเห็นไหม Buddy Barrier คือดีมากนะทำให้เราตัวหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ พอ ulti เนี่ยเราก็ตีเร็วยิงเร็วอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มาฟาร์มผึ้งต่อ ข้างบนต้องปล่อยไว้ครับ มันไม่ไม่ไหวจริงๆ แต่ในเราได้เต่าเราเวลนำ อย่างที่บอกเพิ่งเพิ่งสอนคลิป โรตอมไปนะฮะ กับน้องเต่าว่าควรจะตีตัวไหนก่อน นั่นเองเนาะ อันนี้ผมเลือกที่จะมาข้างบนเพราะเขาลงข้างล่างกัน คนนี้น่าจะอยู่คนเดียวนะครับ เราก็จะ dive ป้อมเข้าไป เออ นี่แหละ เพราะมีนี่ด้วย อุ้ยเจ็บนะฮะ เจ็บ ตัวนี้เนี่ย ถ้า ถ้าเราเจ็บอะเราควรที่จะ อืม ฟาร์ม กลับมาฟาร์ม หรือว่ากลับมาเติมเลือดดีกว่านะ เพราะเป็นตัวที่ ค่อนข้างบางพอสมควร อ่ะ ตอนนี้ถึงเวลา ตีน้องเต่าแล้วนะฮะ อย่างที่บอกถ้าน้องตายไปสองนาทีก็ ต้องรีบมาตีน้องเต่าต่อนะฮะ เรียกเพื่อนนะนี่มาที่ข้างล่างช่วยกันหน่อย ใกล้เกิดแล้ว โอเค ตอนนี้เหมือนทั้งสองฝั่งน่าจะมาตีเต่าทั้งคู่นะ นี่ฮะเดี๋ยวผมใช้นี่อีกแล้ว Fluffy Tail นะฮะ นี่กดแป๊บเดียวตีแป๊บเดียวเท่านั้นฮะ สามวิ แค่สองคนน่ะ นี่ฮะ เอาละ บวกแล้วเจอเกิดจังหวะบวกครับ นี่เราพยายามอยู่ห่างๆนะ ให้เพื่อนๆเข้าไปบวกไป เราตีอยู่ด้านท้ายก็พอนะครับผม แต่ถ้าเห็นฝั่งนั้นว่าเริ่มจะที่ไม่โอเคแล้วเราก็กด Flame Charge เข้าไปเพื่อให้ได้ skill ไอ้นี่นะ skill พิเศษ Boost Attack นะครับผม คือตัวเนี้ยดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราใช้ skill เนี่ยมันจะ Boost Attack ให้เรานะครับ ทุกครั้งเลยนะ จะได้ลูกบอลเลี้ยงลูกบอลไฟนะฮะ แจ่มมากนะครับ โอเคเลือดน้อยเห็นไหมผมจะค่อนข้างที่จะกลับนะฮะ ไม่เสี่ยงอันตรายดีกว่า แล้วก็ไปฟาร์มต่อมั้งเนี่ย แต่ข้างบนมีโรตอมนะ แต่ผมเห็นว่าเขาอยู่ตรงกลางกันไง พยายามดู minimap เยอะๆนะ จริงๆนะครับ โอเค เตรียมตัวครับ เอาโรตอมมันต่อ เพราะทั้งสองฝั่งเริ่มแล้ว แต่ผมว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยไปด้านข้างล่างเห็นไหม เขาโรตอมมันอยู่ เตรียมตัวครับ อ่า ulti ไปเลย skill พยายาม skill แล้วก็ตีให้ได้ครับ เออ เห็นไหม ตีแรงไหม ตีแรงเนาะ แล้วก็พยายามอยู่ห่างๆนะ บอกแล้วตัวนี้พยายามอยู่ห่างๆไว้นะฮะ นี่ แต่ถ้าเนี่ยเราไม่ไหวครับ อันนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องปล่อยแล้วนะ ทีมเราเลือดน้อยแล้วอ่ะ แต่เนี่ยเราอยู่ห่างๆ คือเราจะตีฟรีเลยเห็นไหม เอามีคนใช้ อ่า Buddy Barrier นะ ดีมากเลยเห็นไหม ทำให้เราตีฟรีนะครับ โอเค ถือว่าดีนะ ได้ทั้งเต่าได้ทั้งโรตอมนะฮะ แล้วถึงเวลาเอาเต่าอีกแล้ว <laughs> เกมนี้นะฮะสำคัญมากเลยน้องเต่านะ นี่เห็นไหม แป๊บเดียวผมก็ไปเติมเลือดก่อนดีกว่า ดีกว่าจริงๆนะ แนะนำ เพราะตัวน้องบางบาง โอเค มาโซนเต่ากันก่อนเลย ใครโซนก่อนก็ได้เปรียบครับ ฝั่งนู้นจะเข้ามาก็ยากหน่อยนิดนึง โอเค เมื่อกี้เดินติดด้วย โอเค เพื่อนโซนให้แล้วนะ เราทำหน้าที่ของเรานะครับ อ่า กด Fluffy Tail เนี่ย พอเราอยู่คนเดียวเราก็ตีไหวเว้ย ถ้ามี Fluffy Tail อ่ะ นะ อีเจกไม่ค่อยได้ช่วยอ่ะ cooldown ก็นาน Fluffy Tail นี่กดได้หมดเลยนะ ทั้งโรตอม ทั้งเต่า แล้วก็แซปดอสด้วยนะฮะ Thunder ด้วยนะ เนี่ย พอได้เต่าเราก็มีเกาะเห็นไหม มีเกาะเราก็นำ โอ้โห โดน ซี ซี เข้าไป เนี่ย ลิซาดอนก็ลิซาดอนเถอะ ผมโดน ulti ไปนี่ เจ็บไหมล่ะ เจ็บนะครับผม แต่จะให้ทำไงได้นะฮะ ตายสิครับ <laughs> เล่นดีมาทั้งเกม แม่ มาเสียตรงนี้ จริงๆ เมื่อกี้อาจจะไม่ต้องบวกไง เออ เรามาโซน Thunder อาจจะดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมลุ้นเลย แม่ต้นเกมทำมาอย่างดี ดูท้ายเกมสิ แต่เป็นภาระให้เพื่อนเฉย แต่เพื่อนเราเจ๋งนะฮะ นี่ดู คาแม็กเรา ulti เรียบร้อยฮะ ดีมาก โชคดีมาก โชคดีจริงๆอันนี้นะ อ่า เตรียมตัวฮะมา นี่เราต้องรีบครับปึ๊บ น้องปูไม่ทันหรอก นี่เรียบร้อย เขาอาจจะไม่ได้ใส่ Scald Shield ไง ถ้าเป็นตัวหนาๆเนี่ยควรจะใส่ Scald Shield นะ อืมอันนี้เขาไม่ได้ใส่ เนี่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ฮะ เห็นไหมเหมือนมี eject ในมือเลยเนาะ ก็สวยๆไปนะ Flame Charge นี่ข้อดีจริงๆเลยเนาะ เหมือน e เหมือนมี eject อะเราก็ไม่ต้องเอา eject มาเอา Fluffy Tail มาแทนเนาะ และอย่างที่เห็นฮะ เราเวลค่อนข้างจะนำเห็นไหม เพราะว่าเราตีเต่าไง เออ เราตีเต่า โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ <laughs> ดีนะที่เพื่อนแบบกำลังจะเกิดกันอะไม่ก็ตอนแรกนำๆอยู่ตอนนี้มันรุนแล้ว เมื่อกี้ไม่น่าเลยเนาะ ไม่น่าวาร์ปกลับเลยนะฮะทำไม่เป็นไรเพื่อนเกิดอยู่ ไหวอยู่ เพื่อนไหว โอเค ตอนนี้ก็ดูครับดูเพราะเพื่อนเรามีแต่ตัวหนาๆเห็นไหม เพื่อนเราหนาหมดเลยเว้ย เราเป็น attack แบบ damage หลักๆเลยอะกับลูคาริโอ นี่ฮะ เกือบไปแล้วนี่ตรงนี้ ไม่งั้นแพ้เนี่ย <laughs> โอเค สวยงามครับเห็นว่าจะเห็นว่าผมตีแรงมากเลยเห็นไหมแป๊บเดียวกระต่ายฝั่งนู้น bye bye เลยนะฮะแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ กระต่ายป่า แรงเวอร์ แรงเวอร์ คนไหนไฟแรงเวอร์ นี่ น้องต่ายไฟแรงเวอร์ นะครับผม โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ แนะนำลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ